วิเคราะห์หลังเกมของทีมชาติไทยในแมตช์ที่ถูกพูดถึงอย่างหนักหน่วง แม้ผลลัพธ์จะเป็นชัยชนะเหนือสิงคโปร์ แต่ความจริงสำคัญที่หลายคนรู้ดีคือ นี่ไม่ใช่ชัยชนะที่ทำให้แฟนบอลไทยพึงพอใจมากนัก เพราะทั้งรูปเกมความคมความดุดันและความดื้อรั้นในหลายจังหวะยังคงเป็นคำถามใหญ่ที่ตามหลอกหลอนมาตลอดหลายปี การกลับมาของแท็กติกบางอย่างที่เหมือนซ้ำรอยเดิม ความเชื่องช้าในจังหวะตัดสินใจ การหายไปของความมั่นใจแบบที่เคยเห็นในยุคทอง และความรู้สึกที่เหมือนทีมชาติกำลังพยายามเล่นทุกอย่างให้ถูกต้องตามตำรา มากเกินไปจนลืมความดุดันแบบฟุตบอลจริงๆล้วนเป็นสิ่งที่ต้องพูดตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อมไม่โลกสวยเพราะแมตช์นี้คือหนึ่งในเกมที่สะท้อนว่าทีมชาติไทยยังมีงานที่ต้องแก้ไขอีกหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างแท็กติก ผู้เล่นความเข้าใจเกมไปจนถึงความเข้มข้นของจังหวะเข้าทำ เริ่มตั้งแต่เสียงนกหวีดแรกสิงคโปร์ตั้งรับลึกแบบที่ทุกคนคาดเดาได้ แต่สิ่งที่น่ากังวลคือทีมชาติไทยต้องใช้เวลานานเกินไปกว่าจะเจาะเข้าไปในพื้นที่อันตราย การเคลื่อนที่ของผู้เล่นแนวรุกยังไม่เชื่อมต่อกัน แม้จะพยายามต่อบอลสวยงามแต่เมื่อถึงพื้นที่สุดท้ายกลับขาดความเด็ดขาดทันทีหลายครั้งเช่นเดิม เห็นได้ชัดว่าการเปลี่ยนจากจังหวะช้าไปเร็ว หรือจากเร็วไปช้ายังไม่มีความไหลลื่นอย่างที่ควรเป็น การเปิดบอลจากด้านข้างแม้จะมีให้เห็นเป็นระยะ แต่การเข้าทำในกรอบเขตโทษยังไม่เฉียบคมพอที่จะปิดบัญชีตั้งแต่ต้นเกม ซึ่งนี่เป็นปัญหาที่แฟนบอลไทยรู้ดีว่ามันสะสมมานาน และยังตามแก้ไม่จบเสียที เมื่อพูดถึงการทำเกมรุกหลายครั้งทีมชาติไทยดูเหมือนขาดผู้นำในความคิดสร้างสรรค์ตรงกลางสนาม การวางบอลยาวยังคงถูกใช้เป็นอาวุธ แต่ผลลัพธ์กลับไม่อันตรายมากพอ สิงคโปร์เองก็ไม่ได้ตั้งใจเปิดพื้นที่ให้เล่นง่าย ดังนั้นทุกครั้งที่ไทยพยายามต่อบอลสั้นในพื้นที่อัดแน่น จึงเกิดความผิดพลาดง่ายๆที่ควรหลีกเลี่ยงได้ความจริงอีกข้อคือผู้เล่นไทยหลายคนยังติดนิสัยจับบอลเพิ่มหนึ่งจังหวะเสมอ ไม่กล้าเล่นจังหวะแรกทันทีทั้งที่ความเร็วคือสิ่งจำเป็นเมื่อเจอคู่แข่งที่ตั้งโซนแน่นแบบนี้ ความช้าแม้เพียงเสี้ยววินาทีก็พอให้แดนหลังของสิงคโปร์จัดระเบียบกลับมาได้ทัน อย่างไรก็ตามเกมนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อดีเลย เพราะเมื่อแนวรับของไทยสามารถดันขึ้นสูงและคุมพื้นที่ได้ดีขึ้น เกมรุกก็เริ่มมีคุณภาพมากขึ้นตามไปด้วย จังหวะที่แตงโมถูกส่งลงมาเป็นจุดที่แฟนบอลจับตามองมากที่สุด เพราะฟอร์มการเล่นของเขามักถูกพูดถึงเสมอว่าเป็นนักเตะที่มีเซนส์และเล่นด้วยความกล้า เกมนี้เขาแสดงให้เห็นถึงความนิ่ง การมองเกมที่เฉียบคมกว่าเดิมและที่สำคัญคือวิ่งไม่มีหมดซึ่งเป็นพลังงานที่ทีมกำลังต้องการอย่างมาก การเคลื่อนที่ของเขาไม่เพียงช่วยเปิดพื้นที่ให้เพื่อน แต่ยังพลิกบอลด้วยความมั่นใจหลายครั้ง ทำให้เกมรุกของไทยเริ่มมีมิติขึ้นอย่างที่แฟนบอลอยากเห็นมานาน จังหวะเด็ดที่ทำให้ทั้งสนามได้ลุกขึ้นเชียร์อย่างพร้อมเพรียง คือการยิงของปิยพงษ์ซึ่งเป็นช็อตที่ทำให้เห็นว่าทีมชาติไทยยังมีนักเตะที่สามารถสร้างความแตกต่างได้จริงๆ ไม่ต้องครองบอลทั้งเกม ไม่ต้องต่อสวยงามทุกจังหวะแต่พอถึงเวลาจบก็ทำได้ตรงไปตรงมาและเฉียบขาด ความมั่นใจของเขาชัดเจนตั้งแต่การจับบอลแรกไปจนถึงการยิง ไม่มีความลังเลไม่มองซ้ายมองขวาแต่เลือกจบสกอร์ในจังหวะที่เหมาะสมทันที นี่คือคุณสมบัติที่ทีมชาติไทยขาดหายไปพักใหญ่ และเป็นสิ่งที่ต้องการในรายการระดับนานาชาติทุกรายการ แต่ถึงแม้จะมีช่วงเวลาที่ดีการเล่นโดยรวมของทีมไทยก็ยังถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ในสายตาแฟนบอลจำนวนมาก เพราะในหลายช่วงของเกมการประสานงานยังขาดขาดเกินเกินความเข้าใจระหว่างผู้เล่นยังไม่แน่นพอ การเคลื่อนที่ไม่พร้อมเพรียงกันเหมือนทีมที่เตรียมตัวมาอย่างดี ความกดดันในแดนคู่แข่งไม่สม่ำเสมอ และที่สำคัญคือความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นซ้ำๆแม้เจอทีมที่ระดับต่ำกว่า ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับทีมชาติที่ตั้งเป้าเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน และต้องการก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ อีกจุดที่ต้องพูดตรงๆ คือการเล่นเกมรับของไทยแม้ไม่โดนบุกหนักแต่ความลนลานในบางจังหวะยังคงให้เห็นอยู่ เช่นการประกบแบบห่างเกินไป การตัดสินใจช้าการคืนหลังโดยไม่จำเป็นไปจนถึงการจ่ายบอลเสี่ยงในพื้นที่อันตราย สิ่งเหล่านี้อาจไม่เห็นผลเสียในเกมเล็ก แต่เมื่อเจอทีมใหญ่เช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ หรือแม้กระทั่งเวียดนามที่พัฒนาขึ้นมาก พลาดเพียงครั้งเดียวก็อาจถึงขั้นเสียประตูทันที การจัดระเบียบรับของไทยยังต้องปรับอีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นช่องว่างระหว่างเซนเตอร์ การดันลายให้สมดุลหรือการยืนตำแหน่งเมื่อโดนสวนกลับ รูปแบบการขึ้นเกมของไทยแม้จะมีการต่อบอลที่ดูดีเป็นช่วงๆ แต่ยังขาดจังหวะเซอร์ไพรส์ที่คู่แข่งคาดไม่ถึง เช่นการแทงทะลุช่องเร็วการจ่ายจังหวะเดียวการยิงไกลที่มีคุณภาพหรือแม้กระทั่งการใช้ปีกที่วิ่งตัดเข้าในแบบ danger zone ซึ่งถ้าพูดตรงๆเถอะหลายครั้งเกมรุกของไทยดูเหมือนฟุตบอลที่พยายามเล่นให้สวยงามเกินไป จนลืมว่าฟุตบอลคือเกมของความเร็ว ความเด็ดขาดและความกล้าได้กล้าเสียความจริงแล้วทีมชาติไทยมีผู้เล่นที่ทำแบบนี้ได้หลายคน แต่เหมือนยังถูกจำกัดด้วยรูปแบบการเล่นที่เป็นระเบียบมากเกินไปจนขาดอิสระในการสร้างสรรค์ และเมื่อมองย้อนกลับไปในแมตช์กับสิงคโปร์ เกมนี้น่าจะเป็นโอกาสทองที่ทีมชาติไทยควรทำได้ดีกว่านี้ ทั้งควรยิงได้มากกว่าเดิมควรปิดเกมตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง และควรแสดงความเหนือชั้นให้ชัดจนทำให้แฟนบอลเห็นถึงความมั่นใจว่าทีมกำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง แต่สิ่งที่ออกมาคือชัยชนะที่ไม่เพียงพอต่อความคาดหวัง แม้จะเก็บ 3 คะแนนแต่คำถามใหญ่กลับเพิ่มขึ้นมากมายว่าแท็กติกตอนนี้เหมาะกับศักยภาพนักเตะหรือไม่ การหมุนเวียนผู้เล่นตอบโจทย์จริงหรือเปล่า และทีมกำลังมีจุดยืนที่ชัดเจนแค่ไหนในแนวทางการเล่น จังหวะที่แตงโมลงสนามถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวก เพราะเขาคือหนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลอยากเห็นลงเป็นตัวจริงมากที่สุด เขาทำให้ทีมมีพลังงานมีความต่อเนื่องมีวิธีการเล่นที่ลากจังหวะคู่แข่งได้ และมีความกล้าที่จะพาบอลลุยเข้าหาพื้นที่อันตราย เมื่อเขาลงมาเกมของไทยดูดีขึ้นทันทีอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทีมชาติไทยต้องการ ผู้เล่นที่ไม่กลัวที่จะสร้างความแตกต่าง ไม่กลัวแม้ต้องดวล1-1 หรือวิ่งไม่มีหมดจนคู่แข่งตามไม่ทัน แต่คำถามคือเหตุใดเขาจึงไม่ได้ลงตั้งแต่เริ่มเกม ในเมื่อผลงานที่ทำให้เห็นในสนามชัดเจนว่ามีผลต่อรูปเกมอย่างมาก ส่วนจังหวะของปิยพงษ์ที่ยิงประตูได้อย่างเฉียบคมคือสิ่งที่ควรยกย่องอย่างที่สุด เพราะมันสะท้อนว่าทีมชาติไทยยังมีผู้เล่นที่รักษามาตรฐานสูงได้ต่อเนื่อง แต่สิ่งที่น่าเสียดายคือทีมควรจะสร้างโอกาสแบบนี้ให้เขามากกว่านี้ ไม่ใช่ปล่อยให้ต้องรอจนถึงจังหวะที่มีคุณภาพจริงๆ เพียงไม่กี่ครั้งตลอดเกมหากทีมชาติไทยสามารถเพิ่มความแม่นยำในการเปิดบอล เพิ่มความเร็วในการเข้าพื้นที่สุดท้าย หรือกล้าลองยิงไกลมากขึ้นปิยพงษ์อาจจะยิงได้มากกว่า1ลูกด้วยซ้ำ ในภาพรวมของเกมนี้สิ่งที่เห็นชัดคือทีมชาติไทยยังอยู่ในจุดที่ต้องปรับปรุงอีกหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเกมรับเกมรุกจังหวะเปลี่ยนผ่านการสื่อสารในสนามหรือการเคลื่อนที่ประสานงานระหว่างผู้เล่น กลยุทธ์บางอย่างดีอยู่แล้ว แต่บางอย่างก็ยังไม่เหมาะกับนักเตะในทีม และสิ่งสำคัญคือความมั่นใจและความกล้า เพราะบางครั้งฟุตบอลไม่จำเป็นต้องเล่นตามแผน 100% แต่ต้องมีความกล้าที่จะตัดสินใจในจังหวะที่ใช่และทำมันให้เด็ดขาดที่สุด ชัยชนะเกมนี้คือ 3 คะแนนที่จำเป็นก็จริงแต่ไม่ใช่ชัยชนะที่จะทำให้แฟนบอลพอใจหรือมั่นใจได้เต็มร้อย ความจริงที่ต้องพูดตรงๆคือทีมชาติไทยยังต้องเร่งพัฒนาอย่างหนัก ถ้าต้องการกลับคืนสู่จุดที่ควรจะเป็น ต้องการครองอาเซียนแบบไร้ข้อกังขา ต้องการดวลกับทีมระดับเอเชียได้แบบไม่กลัว และต้องการสร้างความหวังให้แฟนบอลทั่วประเทศ การเล่นให้ชนะไม่พออีกต่อไปแต่ต้องชนะอย่างมีคุณภาพ และคาแรคเตอร์ที่ชัดเจน แมตช์นี้คือบทเรียนสำคัญแม้จะมีช่วงเวลาที่น่าชื่นชมจากแตงโมและปิยพงษ์แต่โครงสร้างทั้งทีมยังต้องเร่งปรับ การเข้าทำต้องคมขึ้นการป้องกันต้องนิ่งขึ้นการออกบอลต้องเร็วขึ้น และความเข้าใจเกมต้องมากขึ้นทุกอย่างต้องเร่งพัฒนาแบบไม่หลีกเลี่ยง เพราะเกมระดับชาติไม่มีพื้นที่สำหรับการผิดพลาดซ้ำซ้อน หากอยากไปไกลกว่านี้นี่คือเวลาที่ต้องเปลี่ยนจากคำพูดสวยๆมาเป็นผลงานในสนามจริงๆ